เอาแล้วเนาะ วันนี้มีสามกล้องเลยเหรอ อันนี้ผมถือเองเลยได้ไหม
ได้เลย
โอ้ข้าวโพดสี่สิบบาท อร่อยมาก งาดำ Make a list Eat with Alex สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Make a list Eat with Alex ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ The Mall Lifestore งามวงวานกันอีกแล้ว แน่นอนว่าที่นี่มี The Mall Dining ความสุขใกล้บ้านของเราคนรักการกินครับผมเขามีโซนที่เรียกว่าเป็นโซนของกินเนี่ยอยู่ สอง ชั้นเลยก็คือชั้น G นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น G นะครับผม และที่ชั้น ห้า ที่เป็น The Mall Dining พูดเลยว่าทีมงานจะสบายมาก ๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมีกล้องผมหนึ่งตัวแล้ว ทีมงานก็คอยเก็บ insert อาหารพอ ส่วนเรื่องการกินอะไรต่างๆเนี่ยมีแค่ผมกับคุณเท่านั้น อ่ะ หิวแล้วเราลุกเลยดีกว่า แล้ววันนี้เนี่ยร้านที่เราจะพาไปนะครับผมเรียกว่าเป็น New in Flavors ทั้งหมดเลยครับผมเป็นร้านใหม่ๆ ที่มาเปิดใน The Mall Lifestore งามวงวานนั่นเอง เราไปกันที่ list แรกเลยดีกว่าเนาะ list แรกของเราเนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่ก่อนเลย ซึ่งเขาเป็นบุฟเฟ่ที่ดังมากอยู่แล้วนะครับผม Wisdom International Buffet นั่นเองอยู่หน้าห้างเลย เดี๋ยวเราเดินไปกันครับผม นี่ครับ New in Flavor จริงๆ คือเพิ่งเปิดสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับผมกับ Wisdom International Buffet นะฮะ ซึ่งเขาจะเป็นบุฟเฟ่นานาชาติจริงๆ นะครับผมมีแบบจีน ญี่ปุ่น ไทย ฝรั่ง วัตถุดิบพรีเมียม เยอะมากๆ เล็กเลยยิ้มเยอะมากๆ วันนี้เข้าเลยดีกว่า ไม่รอช้าละไป ที่นี่เนี่ยเขาจะมี สาม ราคาครับผม Platinum เนี่ยเขาเริ่มที่ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับผม แล้วก็ขยับขึ้นมา Diamond จะเริ่มที่ หนึ่งหกเก้าเก้า แล้วก็ไป Elite เลยนะครับผมเป็น สองเก้าเก้าเก้า ครับผม แต่ว่าสำหรับเล็กนั้นเล็กดูเมนูหน้าร้านมาเนี่ย หนึ่งสี่เก้าเก้า เนี่ยก็คือพรีเมียมมาก ๆ แล้วอะ เริ่มเลยดีกว่า เริ่มที่เบา ๆ ก่อน แป้งเป็ดปักกิ่งขออนุญาตใช้มือนะครับผม แต่แป้งเขานุ่มมากเลยเมื่อกี้ลองจับดูอะ วันนี้ดู happy กว่า สี่ อี พี ที่ผ่านมาเนาะ list อาหารมันแบบถูกใจไปนะฮะ อืม อร่อยมากคือแบบมันมีทั้งความกรอบความหอมแล้วก็แบบเห็นบางๆแบบเนี้ยแต่มันมีความจุยซี่ของชั้นไขมันบางๆตรงนี้ออกมาด้วยอะเกินคาดเรียกว่าเกินคาดดีกว่า อืม อันนี้คือสเต็กลิ้นวัววากิวซูวี เป็นลิ้นแบบวากิวออสเตรเลียนะผม ซึ่งเขาเสิร์ฟมากับไข่ดอง มากับหอมทอดนะ น่าจะเป็นหอมทอดนะ หอมเจียวอ่ะ ด้วยความที่มันซูวีมาครับคุณผู้ชม มันก็เลยมีความนุ่มและความเด้งกรุบๆของ texture ของลิ้นด้วย อืม
ถ่ายไปถ่ายมาทำไมเยอะกว่าเดิมคะพี่อเล็ก
มันต้องแบบนี้ มากินบุฟเฟ่ต์มันจะมีอาหารอย่างสองอย่างว่ามันโตได้ไง ซาลซ่ามะม่วง อืม วากิวเส้นเล็กน้ำตก อันนี้เข้ามาแบบพอดีพอดี รสชาติกลมกล่อมกลมกล่อม เนี่ยมันแบบ กินยังไงให้ไม่คุ้ม เพราะว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างของเขามันแบบไม่ใช่เล่นนะคุณผู้ชม ล็อบสเตอร์เด้งมากครับผม วาฟเฟิลใบเตยกรอบกับไอศครีมข้าวโพด โอ้ข้าวโพด ข้าวโพดแบบตะโกน พุดดิ้งมะม่วงข้าวเหนียวมูน อ่ะ เราต้องมี Great Food กับ Good Taste ใช่ไหม Great Food คือเป็ดปักกิ่ง เหนือความคาดหมายเอางี้ดีกว่า ทั้งตัวแป้งตัวเป็ดอะไรเงี้ยมันแบบซอสด้วยนี่ต้องชมซอสด้วยนะ มันไปด้วยกันได้ดีมาก Good Taste เนี่ยจริงๆอยากให้ทุกอย่างเลย มันอร่อยหมดอะแต่ว่าให้นี่ละกันสเต็กลิ้นวัววากิวซูวีเพราะว่ามันต้องมีการผ่านกระบวนการเตรียมซูวีอะไรต่างๆ จิ้มกับไข่ดองอะไรเงี้ยมันต้องทำหลายอย่างอะไรก็เลยให้กับลิ้นแล้วกันครับผม เดี๋ยวเจอกัน list ที่สองครับผม นี่เราอยู่ที่ชั้น ห้า แล้วครับผม The Mall Dining นะฮะ และร้านนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่มาอีกร้านเลย ซึ่งฉันรักร้านนี้ ซูชิโร่ครับผม
ปกติมากับใครคะ
มาโบสีมาใครแล้วว้าวอ่ะซูชิโร่นะครับผมเขาก็จะเป็นร้านซูชิแบบสายพานนะฮะเขาจะมีแท็บเล็ตอันนี้ถ้าเราสั่งจากในแท็บเล็ตเนี่ยเขาจะมาเสิร์ฟอันบนรางบนรออะไรล่ะ
ขออนุญาตแนะนำนะคะ เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยอ๋อให้สั่งเองเลยเหรอ เราเริ่มที่ชาเขียวนี่เขามีชาเขียวให้บริการตัวเองนะฮะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายซูชิอ่ะวัตถุดิบต่างๆเขาก็จะมีความสดแล้วก็ดีมากๆ และเราได้ราคาดีมากๆด้วยอย่างเช่นมากุโร่สามส่วนนะฮะอากามิชูโทโร่แล้วก็โอโทโร่เนี่ยจานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทบ้าปะเนี่ย วันนี้ด้วยความที่เล็กก็เป็นอีกเซียนเรื่อง เล็กก็เป็นเซียนเรื่องซูชิพอสมควร ร้านญี่ปุ่นร้านญี่ปุ่น เริ่มเลยเมเมจินะใช่ไหมใช่ นี่อยากให้ดูฮามาจิ แต่นี่จะบอกให้ว่าอย่างกุ้งเมื่อกี้ที่เล็กกินอ่ะคุณผู้ชม สี่สิบ บาท ทุกครั้งที่เล็กมาซูชิโร่นะครับผม หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเมนูแบบธรรมดา แต่สำหรับเล็กอะมันพิเศษ คือพวกปลาซาดีนเนี่ยเป็นตระกูลปลาซาดีน อันนี้คืออีวาชิดองครับผม ถ้าใส่ขิงกับต้นหอมด้วยมันก็จะช่วยในเรื่องของดับความคาวความกลิ่นของปลา อืมเล็กชอบมากคือแบบ texture มันจะมีความมันความเด้งแบบอร่อยอะแล้วประเด็นคือสีแดง สี่สิบ บาท สีเงิน หกสิบ บาท อันนี้ดีมากชอบอาจิมาก อืมไข่ปลาแซลมอนอ่ะสองคำหกสิบบาท ป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะ นี่คือจานสีทองอนาโงะอันนี้เป็นปลาไหลทะเลครับผม อร่อยมากอืมไม่เคยกินอันนี้มาของแพงกันบ้างสีดำเท่าไหร่นะฮะร้อยยี่สิบสีดำร้อยยี่สิบบาทนี่คือโอโทโร่หรือว่าปลาทูน่าส่วนท้องนั่นเองนะฮะ ละลายหายไปเลย
เหมือนแฟนบอกว่าอยากไปกินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไม่อยากกินเนี่ยเราต้องบอกแฟนยังไงดีพี่อเล็ก
เคยแต่เราตามใจแฟนเวลาเขาอยากกินอะไรเนี่ยเราก็ได้ทันทีเลยเพราะว่านานๆทีเขาจะคิดร้านของโบคืออะไรก็ได้คืออะไรก็ได้จริงๆแล้วเราพากินอะไรเขากินได้หมดโทษทีนะน่ารักมา <laughs> อะไรวะ Good Taste ของเล็กเนี่ยเล็กให้อีวาชิดองกับอาจิเลยทั้งราคาดีและอร่อยอ่ะคุณผู้ชม Great Food เล็กยกให้ปลาดิบทุกอย่างเยอะไปปะ อ่ะนอกเหนือจากเหล่าบรรดาอาหารตรงนี้นะครับผมและนอกจากชาเขียวที่มีบริการให้ที่โต๊ะเนี่ยก็คือเขาจะมีบาร์น้ำซึ่งเราสามารถไปจัดการเองได้หรือว่าจะสั่งจากแท็บเล็ตนั่งสบายๆที่โต๊ะก็ได้เหมือนกันแล้วก็ตอนจ่ายเงินนะครับผมเราจะได้การ์ดใบนี้ตั้งแต่ตอนเข้ามาใช่ไหมตอนเราไปจ่ายเงินเนี่ยมันเขาจะมีสะสมแต้มด้วยเพื่อแลกของแบบพวงกุญแจน่ารักน่ารักของชำร่วยน่ารักน่ารักด้านหน้านะฮะไปดูกันได้ซึ่งตอนนี้ The Mall Lifestore งามวงวานมีซูชิโร่แล้วนะครับผมชั้นห้าชั้นห้าเราไป list ที่สามกันไหม ไป list ที่สามของเราครับผมยังอยู่กันที่ชั้นห้านะฮะร้านนี้คือร้านอัมพวาครับผมเข้ามาในคอนเซปต์ที่เรียกว่าอาหารไทยวิถีพื้นบ้านแบบชาวสวนนำมาจัดลงในจานครับผม ที่ The Mall Lifestore งามวงวานเป็นที่แรกนะฮะแล้วอนาคตเนี่ยเขาจะไปอยู่ใน The Mall ทุกสาขาเลยว้าวแล้วนี่นะฮะทางร้านอัมพวาครับผมเขาให้สติ๊กเกอร์มา อ๋อเออมีนั่งแล้วรวยนี่ว่าจริงๆอะผมเป็นคนไม่ได้เชื่อพวกแบบอะไรงี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยมาแปะต่อนะฮะเพราะว่าตอนนี้ main หลักของเรามันต้องอยู่ที่อาหารแน่นอนอยู่แล้วอยากลองอันนี้ก่อนเลยขอโทษนะเด็กๆเดี๋ยวมาหานะลูก นี่อันนี้คือเมนูข้าวแมวขโมยนี่คือเป็น signature ของอัมพวาเลยเป็นมะละกอดองกับสับปะรดสามารถกินเคียงกับทุกๆเมนูในร้านนี้ได้เลยแต่ว่าอร่อยที่สุดคือกินกับข้าวแมวขโมยนะฮะ มันเป็น feel ข้าวคลุกปลาทูนะปรุงรสด้วยมีพริกมีความมันๆแล้วก็มีหอมเจียวเพิ่ม texture ขึ้นมานี่ผมอยากลองมากเลยอะอืมกลิ่นสับปะรดออกมาเลยอะ อืมมีความกรอบๆแต่เป็นรสสับปะรดเลยอะทั้งๆที่เป็นมะละกอนะพอกินด้วยกันแล้วมันจะคล้ายๆกับข้าวแมวขโมยอบสับปะรดเพราะมันจะมีรสชาติและกลิ่นของสับปะรดออกมาเพิ่มใช่ไหมฮะโอ้อันนี้ล้ำมากอันนี้อร่อยมากนี่เป็นมันแก้วเฉยๆเหรอครับ มัน work มากเลยด้วยความที่มันแก้วมันฉ่ำกว่าแตงกวามันเลยทำให้ลิ้นเย็นขึ้นมากกว่า โอ้อันนี้อร่อยมากเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยคือความเจ๋งของเขาเมนูที่ดูธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาเลยแกงระแวงเนื้อตุ๋นลิ้นจี่
อ่ะระแวงละ
คือแกงระแวงก็หากินยากนะคุณผู้ชมแต่นี่ใส่เนื้อตุ๋นกับลิ้นจี่เข้าไปด้วย อย่างนี้แกงระแวงมันจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะฮะจะเป็นหวานหวานมันๆเค็มๆเนื้อตุ๋นที่ตุ๋นแบบแทบละลายอะนะลิ้นจี่เป็นลูกๆแล้วคือลิ้นจี่มันหวานหอมใช่ไหมถ้ามันทำให้แบบแกงเผ็ดๆเนื้อเข้มข้นเข้มข้นอ่ะมันมีความละมุนเพิ่มขึ้นได้สองนี้ห้ามห้ามพลาดน้ำพริกเผาหมูสามชั้นครับผม ยำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นเล็กเล็กชอบกินอะไรแบบนี้มากเลย อือหือหมูตุ๋นอร่อยมาก อันนี้เป็นวาฟเฟิลกล้วยน้ำว้านะครับผมเสิร์ฟมากับไอติมเรียกว่าเป็นไอติมทำเองอ่ะเป็น granita อันนี้อร่อยเลยแล้วแบบกินแซ่บๆมามาตบด้วยเนี่ย Great Food เลยยกให้ข้าวแมวขโมยเลย signature เครื่องเคียงของเขาที่เป็นมะละกอสับปะรดอ่ะเยี่ยมมากส่วน Good Taste เนี่ยเลยยกให้แกงระแวงเนื้อตุ๋นลิ้นจี่แค่ใส่ลิ้นจี่ลงไปเพิ่มอ่ะเปิดต่อมรับรสชาติให้เราเพิ่มทุกอย่างเขามีความพิเศษหมดนะฮะอัมพวาชั้นห้า The Mall Life Store งามวงวานสายอาหารไทยห้ามพลาดเด็ดขาดและแน่นอนว่าสำหรับ Make a List Eat with Alex อี พี นี้ เรายังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน เชิญพบกับ list ต่อไป list ที่สี่ของเรา list ที่สี่ของเราในวันนี้ครับผมกินข้าวไม่กินหวานไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ถนัดของหวานนะสิใช่ไหมคุณผู้ชมรู้ๆกันอยู่ผมไม่ถนัดของหวานแต่ว่าแบบนี้โอเคนะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบขนมเค้กหรือว่าแบบพูดไปเหอะแบบนั้นก็กินได้อยู่ดีอะ <laughs> แต่ว่าเราอยู่ที่ร้านโต้ครับผมที่ชั้นห้า The Mall Life Store งามวงวานร้านโต้เนี่ยเขาเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วคุณผู้ชมน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องเครื่องแน่นๆตอนแรกนึกว่าเครื่องพวกนี้มันลอยไม่ใช่มาแบบล้นๆถ้วยนะมีเครื่องให้เลือก สิบแปด อย่างเลยเนี่ยเรียกว่าใส่ครบเลยแหละไม่มีน้ำตาลให้เติมสองอย่างนะเป็นน้ำตาลทรายแดงอันนี้คือโอทึงก็เหมือนที่แบบใส่ในเฉาก๊วยอ่ะพวกเครื่องเขาอ่ะทำให้มันหวานธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะไม่รอช้าครับผม อืม ไม่เคยกินอ่ะไม่เคยกินอันนี้อร่อยอ่ะ เล็กอะนะเห็นว่าหน้าฝรั่งฝรั่งเนี่ยแต่เล็กอ่ะ กินน้ำเต้า อันนี้คือน้ำเต้าหู้ฟองเต้าหู้มาแบบแน่นๆข้นๆคนชอบเต้าหู้ต้องต้องรักร้านนี้อันนี้เป็นเต้าหู้แบบเต้าหู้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 บัวลอยน้ำขิงน้ำขิงแบบไม่มีฟองเลยใส่กิ้งอ่ะ อ่านี่คือน้ำขิงเนี่ยคือสิ่งที่เจ๋งนะมันคือร้านของหวานเพื่อสุขภาพอ่ะไส้งาดำฉ่ำๆมันก็มีความหวานในตัวอยู่แล้วไงแล้วพอกินกับน้ำขิงหอมๆอ่ะ เลิศแล้วคือแป้งดีมากเลยนะแป้งแบบนุ่มๆหนึบๆเหมือนโมจิอ่ะเรามาที่ของเย็นกันบ้างนะครับผมชอบมากเลยอ่ะ นี่หากินยากนะ อือหืองาดำสุดยอดเลยครับถ้าเกิดใครอาจจะแบบไม่สะดวกนั่งกินอะไรอย่างงี้เนาะเขามีแบบเป็นแก้วอย่างงี้ด้วยโอ้ยอันนี้เจ๋งมากขอให้ขายดีๆนี่มีปลาท่องโกะด้วยโอ้แต่ประทับใจมาก อือหือไม่ถนัดของหวานนะสิ Great Food ทุกอย่างเลยมันแบบสุขภาพอะทำไมอะ
ถ้าต้องเลือกอ่ะ ถ้าต้องเลือก
นั่นก็ signature เขาอะน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องแต่ให้เป็น Great Food เพราะเลยรู้สึกว่าน้ำเต้าหู้เขาอร่อยอะมันดูเป็นสุขภาพมากๆอะแล้วเขาทำออกมาได้ดีด้วยก็เลยให้เป็น Great Food ส่วน Good Taste ให้บัวลอยน้ำขิงเพราะว่าตัวบัวลอยอะเขาอร่อยมากแบบนุ่มๆหนึบๆแล้วไส้ก็แบบหวานพอดีพอดีแล้วกินคู่กับน้ำขิงที่ไม่หวานเลยมันเข้ากันมากๆโต้ครับผมเจอกันได้ที่ The Mall Life Store งามวงศ์วานชั้นห้าเจ๋งจริงชอบมากโต้ ผ่านไปแล้วครับผมสี่ร้านสี่ list ของเราวันนี้แต่จริงๆต้องบอกว่าที่ The Mall Life Store งามวงศ์วานนะเขายังมีเรียกว่าร้านที่เป็น New in Flavors ก็คือเป็นร้านใหม่ๆเนี่ยคือเมื่อกี้ที่เดินเดินผ่านมาทั้งชั้น G แล้วก็ชั้นห้าเนี่ยมีอีกหลายร้านเลยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเล็กยกตัวอย่างแล้วกันเพราะว่าจะให้กินทั้งหมดวันนี้ก็คงไม่ไหวนะฮะ list ที่ห้านะก็คือโอกระจูนั่นเองหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาเป็นร้านอาหารฟิวชั่นเพื่อสุขภาพเรียกว่าเป็นผักปลูกเองแบบกินแล้วได้ทั้งคุณค่าได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความอร่อยใครโหยหาโอกระจูนะครับผมเขามาเปิดที่ The Mall Life Store งามวงศ์วานแล้วครับผมและ list ที่หกครับผมก็คือร้านเป่าเซียนเซินมาล่าทังนะครับผมมีมากกว่าสามสิบสาขาที่เกาหลีแล้วเขามาเปิดสาขาแรกที่ไทยแล้วนะที่ The Mall Life Store งามวงศ์วานนั่นเองและ list ที่เจ็ดของเรานะครับผมคาโกโนยะครับผมร้านนี้เนี่ยเป็นบุฟเฟ่พรีเมียมชาบูนะฮะซึ่งที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยคือตัวที่เป็นเนื้อของเขาคือคาโกโนยะ beef เป็นเนื้อวัวที่แบบสายพันธุ์พรีเมียมอ่ะแล้วก็นุ่มหวานเหมาะกับการกินชาบูหรือว่าจะเป็นซุกิยากิก็ได้พูดแล้วก็อยากกินทำไมไม่ให้เล็กกินร้านนี้อ่ะวันเนี้ย สามร้านที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ชั้นห้า The Mall Dining นะครับผม นั่นคือทั้งหมดของเราในวันนี้ครับผมเจ็ดร้านเจ็ด list ของเราเอาจริงๆคุณผู้ชมเล็กมาเนี่ยห้า อี พี แล้วนะสามสิบกว่าร้านได้แล้วมั้งเนี่ยเคยทำโพลไหมว่า The Mall Life Store งามวงศ์วานเป็น ห้างที่มีร้านอาหารเยอะที่สุดในประเทศไทยที่สำคัญนะฮะคือเขายังมีนอกจากชั้น G ชั้นห้าเนี่ยชั้นอื่นๆเนี่ยเขาก็มีเรียกว่าเป็นคาเฟ่ชิคๆร้าน trendy trendy ให้เรียกว่ากินเสร็จช็อปต่อครบจบในที่เดียวเลยนะครับผมกับ The Mall Life Store งามวงศ์วานอ่าแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีเกมมาให้คุณผู้ชมได้เล่นด้วยเพื่อรับของรางวัลจากทางเรานะครับผมง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณอยากพาใครมากินร้านอะไรในเจ็ด list วันนี้นะฮะที่ The Mall Life Store งามวงศ์วานเนี่ยพร้อมบอกเหตุผลแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยคำตอบไหนโดนใจกรรมการนะผมรับไปเลย voucher จากทางร้านโอกระจูและร้านอัมพวาครับผมร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะนะผมเล่นได้ที่สองเพจด้วยกันก็คือเพจ The Mall Thailand กับอีกเพจหนึ่งก็คือเพจ The Mall Life Store งามวงศ์วานเลยร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้นะผมจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้เลยและอีกหนึ่งอย่างนะผมก็คือแคมเปญ The Mall Life Store Foodie Journey นั่นเองครับผมปักหมุดร้านอร่อยตามรอยได้ทุกวันอร่อยในศูนย์การค้ารับบัตรกำนัลรวมสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมสมาชิก M Card นะฮะเมื่อทานอาหารในร้านที่ร่วมรายการครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับ voucher ทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนผู้ถือบัตร เอส ซี บี เอ็ม นะครับผม ทานอาหารในร้านที่ร่วมรายการครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับ voucher สองร้อย บาทครับผม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เท่านั้นจ้ะ วันนี้ด้วยความที่เราทำเป็นมีความ feel เอ่อ vlog นะ คุณผู้ชมคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าชอบหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบ
ใช่เหรอ
อ๋อ <laughs> วันนี้เต็มอิ่มมาก ๆ นะครับผมกับทั้ง เจ็ด list ของเราที่ The Mall Life Store งามวงศ์วาน อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับผมที่ Facebook และ ไอ จี The Mall Thailand แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe กันได้ที่ YouTube The Mall Group ครับผม Make a List อี พี L อี พี หน้าเจอกันที่ร้านไหนที่ไหน อย่าลืมติดตามกันครับผม วันนี้ไปก่อน